ฟังคลิปนี้จากโค้ชแล้วก็จะได้ไม่หลงกัน บางคนก็จะเข้าใจว่าตนเองเนี่ยรู้แจ้งเห็นจริง ในธรรมแล้วไม่รู้ว่ากิเลสเนี่ยมันหลอกหรือเปล่าไม่รู้ว่ามารเนี่ยมันหลอกหรือเปล่า เวลานั่งสมาธิแล้วก็ไปเห็นนิมิตไปเห็นนิมิตไปเห็น แสงสีเขียวสีฟ้าสีแดงไปเห็นดวงแก้วก็ว่านั่นเป็นดวงธรรม ก็จะเข้าใจแบบนั้น แล้วก็ไปเห็นปราสาทแก้วปราสาทเงินปราสาททองแล้วก็ไปเห็นองค์เทพไปเห็นเทวดาไปเห็นสวรรค์เห็นอะไรก็ตามเนี่ย คือบางสิ่งบางอย่างเนี่ย ไม่รู้ว่าเราเห็นจริงหรือเปล่าหรือว่าจิตเนี่ยมันหลอกเรา นะใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะก็จะมาตอบให้นะ จริงๆแล้วเนี่ยบางทีอาจจะเป็นกิเลสเนี่ยมันหลอกเราไม่รู้ว่าเราเห็นจริงหรือเปล่านะ ต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าเวลาเราปฏิบัติธรรมเนี่ยมันเป็นเส้นบางๆนะเวลาเราเห็นไปแล้วเนี่ยเราเกิดปัญญาไหมถ้าเราเห็นไปแล้วเนี่ยเป็นความหลงนั่นแหละจึงเรียกว่ากิเลส เราต้องเข้าใจอย่างหนึ่งสรุปแล้วการไปเห็นสวรรค์ไปเห็นเทวดาเห็นอะไรเนี่ย มันไม่ใช่การรู้แจ้งเห็นจริงในทางธรรม บางคนก็จะชอบอ้างบอกว่าอ้าวถ้าคนปฏิบัติไม่ดีจริงๆจะไปเห็นสวรรค์ได้ยังไงจะไปเห็นเทวดาได้ยังไงมันไม่เกี่ยวเพราะว่าบางทีมนุษย์เราเนี่ยจิตมันก็ปรุงแต่งไปเอง จิตมันก็มโนไปเองเหมือนกับน้องไนท์เทวาจุติอะไรสักอย่างเนี่ย ก็มโนไปเองไม่ใช่ คือการที่รู้แจ้งเห็นจริงเนี่ยรู้แจ้งเห็นจริงยังไงคือรู้ที่ตัวเอง ไม่ได้ไปมองที่กิเลสของคนอื่นไม่ได้ไปเห็นเทวดาเห็นนั่นเห็นนี่ ไม่ใช่ไปรู้กฎแห่งกรรมมันไม่ใช่นะการรู้แจ้งเห็นจริงเนี่ยคือการรู้กายและจิตของตน รู้กฎไตรลักษณ์การเกิดขึ้นการตั้งอยู่ดับไปของไตรลักษณ์ บางคนก็จะบอกว่าพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนไตรลักษณ์ อยากจะถามจริงว่าคุณไปฟังมาจากไหนว่าพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนในไตรลักษณ์ การรู้แจ้งคือการรู้การเกิดขึ้นการตั้งอยู่ดับไปของไตรลักษณ์นั่นเอง ประมาณนี้เจริญพร